ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คนที่ในเวลามีชีวิตอยู่ ไม่ได้ประกอบบาปกรรมร้ายแรง เวลากำลังจะตายจึงมีทุกข์ไม่มาก ตอนตายจริงคือตอนจิตดับ จึงมักรู้สึกวูบไปเท่านั้น แต่สำหรับคนที่ทำบาปเป็นอาจิณกรรม หรือมีความทุกข์ใจอย่างใหญ่หลวง ปลงไม่ตกก่อนตาย ย่อมจะทุกข์มากอย่างรายญาติผู้ใหญ่ห่างๆ ของข้าพเจ้าท่านหนึ่ง รายนี้พ่อให้ข้าพเจ้าเรียกว่าปู่แป๊ะ เวลานั้นข้าพเจ้าอายุยังไม่เต็มสิบขวบ ได้พูดค้านพ่อว่า ไม่เรียกปู่ไม่ได้หรือคะพ่อ หนูไม่อยากมีปู่ขี้เมาขนาดหนักอย่างนั้น แล้วแม่ก็บอกว่าเขาเป็นคนชอบรับอาสาชาวบ้าน ทุบหัววัวควายให้ตายเป็นประจำ ก็ไม่ใช่ปู่จริงๆของหนูสักหน่อย ไม่ต้องเรียกหรอกนะคะ หนูไม่ชอบ นิสัยหรือจะเรียกให้ถูกต้องคือสันดานของข้าพเจ้า เป็นดังนี้มาตั้งแต่จำความได้ และเป็นคนที่เกลียดคนที่ทำชั่วเอาเสียจริงๆ แม้จะรู้ว่าเป็นญาติสนิทแค่ไหนก็ตาม ใจมันก็ไม่ยอมรับ แต่ความที่รักพ่อรักแม่ เวลาท่านใช้ให้ทำอะไรก็อดทนทำไป เพื่อให้ท่านทั้งสองสบายใจ ครั้งใดที่ท่านให้ข้าพเจ้ากราบไหว้ญาติญาติซึ่งมีนิสัยชอบทำบาปทำกรรมของท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจเลย แต่ก็ต้องฝืนใจทำ บ่อยครั้งที่ข้าพเจ้ามักจะใช้อุบายแอบปลีกตัวหนีไปที่อื่นเสียก่อนที่จะถูกบังคับให้ไหว้ คนที่ชื่อปู่แปะคนนี้เป็นคนแก่มากแล้วค่ะ ผมหงอกขาวทั้งศีรษะ หน้าตาเหี่ยวย่น เป็นริ้วเป็นรอย เห็นกันครั้งใด ข้าพเจ้าอยากจะวิ่งหนี เพราะมีแต่กลิ่นเหล้าฟุ้งออกมาจากปาก ตามเนื้อตามตัวก็เหม็นกลิ่นเหล้า โดยงานที่ปู่แปะทำก็คือ ฆ่าวัวฆ่าควาย ในตำบลที่บ้านของปู่แปะตั้งอยู่ เป็นที่ห่างไกลตัวเมือง สมัยนั้นไม่มีถนนหนทาง รถชนิดต่างๆยังไม่มี เห็นกันอยู่ก็แต่รถไฟ ในวันหนึ่งจะวิ่งผ่านทุ่งนาสัก สองถึงสาม ขบวน บ้านใครจัดงาน ไม่ว่าจะงานแต่ง งานบวช งานศพ โกนจุกขึ้นบ้านใหม่ หรืออะไรก็ตาม เรื่องที่จะคิดไปซื้ออาหารประเภทเนื้อสัตว์จากตลาดในเมือง ไม่มีทางทำได้ ต้องเดินทางด้วยเท้า แต่เช้ามืด กลับมาก็เย็นมืดค่ำ เนื้อสัตว์ชนิดไหนก็เน่าหมด เพราะสมัยโน้นน้ำแข็งเป็นของหายาก ดังนั้นบ้านที่จะจัดงานทุกบ้านจึงต้องซื้อสัตว์เป็นๆมาขังไว้และให้คนที่ชำนาญฆ่ามีทั้งวัวบางทีก็ควายหมูไก่เป็ดกุ้งปลาปู่แป๊ะมีความชำนาญเรื่องของการฆ่าวัวควายใครๆก็มาจ้างให้แกทำบางทีคนต่างตำบลก็มาตามแกไปฆ่าจนดูเหมือนอาชีพประจำของแกคือดื่มเหล้าและฆ่าวัวควาย แล้ววันหนึ่งมีคนมาส่งข่าวว่าปู่แป๊ะป่วยมากร้องหาพ่อของข้าพเจ้าพ่อแต่งตัวพร้อมกับพูดชวนว่า สองแม่ลูกจะไปเยี่ยมคนป่วยด้วยกันหรือเปล่าสำหรับพี่เห็นท่าจะต้องไปเลี่ยงไม่ได้เพราะคนเจ็บถามหา พ่อถามแม่พร้อมทั้งกล่าวเชิงให้โอกาสเลือกแม่ก็ตอบพ่อว่า พี่ไปคนเดียวเถอะคนเจ็บใกล้ตายอย่างนั้นลูกเห็นเข้าก็จะกลัวเอาเปล่าๆคนที่มาบอกข่าวเขาเล่าด้วยไม่ใช่หรือว่าปู่แป๊ะทำอาการน่ากลัว ข้าพเจ้าอยากทราบเรื่องอาการน่ากลัวนั้นเป็นกำลังว่าเป็นอย่างไรจะถามพ่อพ่อก็รีบหนีไปพอถามแม่แม่ตอบว่า แม่ฟังคนเล่าไม่ค่อยชัดนักหรอกลูกเวลาเขาพูดให้พ่อของหนูฟังเสียงของเขาค่อยมากได้ยินอยู่หน่อยหนึ่งว่าเหมือนวัวเหมือนวัวเอาไว้พ่อกลับมาหนูค่อยถามพ่อนะจ๊ะ พ่อไม่กลับบ้านในวันนั้นแม่พูดกับข้าพเจ้าว่า พ่อไม่กลับบ้านแสดงว่าปู่แป๊ะคงตายแล้วพ่อของหนูจึงต้องอยู่ช่วยจัดงานศพเฮ้อหมดเวรหมดกรรมกันเสียทีอยู่ไปก็ทำแต่บาป ปู่แป๊ะชอบทำบาปทำไมดูเหมือนพ่อเคารพรักแกจังเล่าคะชอบฆ่าวัวด้วยกินเหล้าด้วยหนูไม่เห็นชอบสักนิดเดียว ข้าพเจ้าบ่นทำนองปรารภกับมารดาท่านจึงเล่าให้ฟังว่า ปู่แป๊ะแกรักพ่อของหนูมากนะแกว่าลูกของแกมีตั้งเจ็ดคนไม่มีใครดีเท่าพ่อของหนูเลยสักคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะรังแกพ่อของหนูปู่แป๊ะแกจะไปอาละวาดป้องกันทันทีแถมขู่พวกเหล่านั้นเสร็จว่าใครทำอะไรหลานคนนี้ของแกแกจะจองเวรล้างผลาญให้ถึงที่สุด ข้าพเจ้าฟังแล้วเข้าใจทันทีเพราะเวลานั้นกำนันในตำบลที่ข้าพเจ้าอาศัยไม่อยู่ในศีลธรรมชอบเบียดเบียนชาวบ้านและพ่อมักจะช่วยแนะนำชาวบ้านให้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมจนกระทั่งชาวบ้านพากันมานับถือพ่อกว่ากำนันกระทั่งทางอำเภอเรียกพ่อไปถามว่าตั้งใจเป็นกำนันเสียเองเลยเอาไหม พ่อไม่รับคำเพราะกำนันมีเงินเดือนน้อยกว่าครูมากพ่อจึงมีศัตรูอยู่หลายคน เมื่อพ่อกลับมาข้าพเจ้ารีบถามถึงอาการน่ากลัวก่อนตายของปู่แป๊ะพ่อก็ได้เล่าให้แม่ฟังว่า ไม่รู้จะเล่าอย่างไรถูก เจ้าพระคุณเอ้ย น่ากลัวจริงๆ เมื่อพ่อไปถึงนะ แกกำลังทุรนทุราย คลานสี่ขา ทำท่าเหมือนวัวตอนที่กำลังถูกจูงไปผูกกับหลัก สำหรับจะทุบหัวนั่นแหละลูก หนูไม่เคยเห็นเวลาเขาจะฆ่าวัว เขาก็จะจูงมันไปผูกที่หลัก ตอนนี้วัวส่วนมากมันจะรู้ตัวว่ามันจะถูกฆ่าแล้ว มันก็จะดื้อ พยายามดึงเชือก เอาขายันพื้นดินถอยหลังกรูด คนก็จะพากันมาช่วยดึงรั้ง จนวัวสู้ไม่ได้ ต้องถูกผูกหลัก ถูกทุบหัวจนได้ พ่อหยุดเล่าคงไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์ที่ไปเห็น ข้าพเจ้ารีบถามต่อ แล้วไงอีกคะ พ่อมองหน้าข้าพเจ้า แสดงสีหน้าไม่สบายใจนัก แต่ก็เล่าต่อว่า ที่น่าสลดใจจนพูดไม่ถูก ปู่แป๊ะ แกร้องเสียงไม่เหมือนคนเลยลูก แกร้องเสียงเหมือนวัว ตอนที่ถูกทุบหัว หรือตอนที่ถูกเชือดคอไม่มีผิดเลยลูก เสียงดังโอ๊กโอ๊กดังมากเชียว ได้ยินไปทั้งหมู่บ้าน แกดิ้นทุรนทุราย ตูมตามแทบจะตกบ้าน ไม่รู้ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน พวกลูกๆเลยต้องเอาเชือกช่วยกันมัดมือมัดเท้า ผูกไว้กับเสาเตียงนอน ไม่ใช่ผูกแบบคนนอนหงายนะลูก เพราะถ้านอนหงาย แกจะสำลักน้ำลาย ที่ออกจากปากเป็นฟองฟอดอยู่นั่น เลยต้องผูกแขนอยู่ในท่าคลานสี่ขา เหมือนล่ามวัวนั่นแหละ ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็รู้สึกหวาดหวั่น แต่ก็อดถามต่อไม่ได้ เวลาปู่แป๊ะเห็นพ่อไปเยี่ยม แกจำได้ไหมคะ พ่อว่าแววตาของแกที่มองพ่อนั้น แกต้องจำพ่อได้ มองดูเหมือนแกร้องไห้ให้พ่อช่วย แกทำอาการบุ้ยใบ้ เหมือนเห็นสิ่งที่น่ากลัวเหลือกำลัง เหมือนมีใครกำลังจะมาฆ่าแก แกกลัวลนลานอย่างที่เรียกว่า กลัวตาเหลือก ใบหน้าแสดงอาการเจ็บปวดมาก แกร้องดังสุดเสียงเลยทีเดียว พยายามจะพูดกับพ่อ แต่เสียงที่ออกมากลายเป็นเสียงวัวใกล้ตายไปหมด เสียงโอ๊กโอ๊ก คลอกคลอก ดังลั่นอยู่ทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมกินไม่ยอมนอน พวกลูกๆต้องเปลี่ยนเวรกันเฝ้า แต่ละคนเห็นอาการทรมานอย่างนั้น ก็คิดเหมือนกันหมดเลย คือคิดอยากให้ตายเร็วๆ แปลกจังนะคะ เป็นคนแท้ๆ ทำไมไม่ร้องเหมือนคน พูดเหมือนคน ไปร้องเสียงวัวได้อย่างไร ปากก็มีเหมือนเรา น่าจะพูดเหมือนเรา ร้องเหมือนเราได้ ไม่ใช่มีปากเล็กเท่ารูเข็มอย่างเปรตตะก้อนสักหน่อย จะได้อ้าให้กว้างพูดอย่างเราไม่ได้ ส่งเสียงทีไร เสียงดังวีดวีดทุกที ข้าพเจ้าปรารภ แม่จึงอธิบายให้ฟังว่า เมื่อตอนแม่รุ่นสาวเพิ่งชอบกับพ่อของหนูยังไม่ทันได้แต่งงานกันแม่ถูกลูกหมาตัวเล็กนิดเดียวแต่มันเป็นบ้ากัดเอาแม่ก็ไม่เฉลียวใจจึงไม่ได้เข้าไปฉีดยาในเมือง ต่อมาพิษก็กำเริบแม่ก็กระหายน้ำเป็นกำลังแต่ดื่มน้ำไม่ลงแม้แต่อึกเดียวคอมันแข็งหมดทั้งคอเลยลูกลิ้นก็แข็งเวลาแม่ส่งเสียงจะพูดขอน้ำดื่มเสียงที่ออกมาก็เป็นเหมือนเสียงหมาเห่าแม้แต่แม่จะบอกตาของลูกว่าแม่เอาสายสร้อยไว้ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งเสียงที่พูดก็กลายเป็นเสียงหมาเพราะลิ้นมันแข็งขาก็แข็งมือก็แข็งปวดหัวมากลุกยืนไม่ได้ต้องคลานทุรนทุรายไปมาเหมือนหมาจริงๆแล้วทีนี้ทั้งคลานทั้งเห่าเชียวจ้ะแต่แม่ก็รู้ตัวนะลูกว่าแม่เป็นคนเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับประสาทส่วนต่างๆของร่างกายได้เท่านั้นปู่แปะนี่แม่ว่าแกต้องรู้ตัวเหมือนตอนแม่เจ็บหนักนั่นแหละเพียงแต่บังคับกายไม่ได้ลิ้นแข็งคอแข็งคลานกระเสือกกระสนเสียงที่ร้องจึงออกมาเป็นเสียงเหมือนวัวใกล้ตายเพราะทำบาปเรื่องฆ่าวัวไว้ไงจ๊ะ ข้าพเจ้าฟังแล้วสงสารแม่จับใจคลานเข้าไปนั่งกอดแม่ไว้กลั้นร้องไห้ถามท่านว่า หนูรู้ว่าใครคลั่งเพราะหมาบ้ากัดแล้วต้องตายทั้งนั้นทำไมแม่จึงไม่ตายคะ ลืมเรื่องปู่แป๊ะแล้วหันมาสนใจเรื่องของแม่จนหมด สมัยโน้นเขาใช้ยาไทยโบราณพ่อของหนูเดินข้ามทุ่งข้ามท่าไปเป็นวันๆไปหาหมอหมอให้ยามาต้มกินให้ยามาพอกแผลด้วยเนื้อเน่าตรงแผลเป็นไตแข็งยากัดหลุดออกมาทั้งก้อนยาต้มก็ขับพิษออกมาแม่จึงรอดตายจ้ะ ปู่แป๊ะอาจเป็นอย่างที่แม่ว่าก็ได้แต่ข้าพเจ้าอยากรู้นักหนาว่าปู่แป๊ะเห็นอย่างไร พ่อตอบข้าพเจ้าไม่ได้ปู่แป๊ะก็ตายไปแล้วใครก็ถามแกไม่ได้แกตายไปพร้อมกับความหวาดกลัวลนลานถึงขีดสุดข้าพเจ้าเก็บปัญหานี้ค้างอยู่ในใจนานนับยี่สิบปีกว่าจะได้ศึกษาทั้งฝ่ายปริยัติและปฏิบัติจึงได้ทราบว่าคนที่กำลังจะตายนั้นห้ามตนเองไม่ได้ทั้งกายและทั้งใจของสองสิ่งนี้เวลาปกติเราพอควบคุมให้ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ตามปรารถนาได้บ้างแต่ขณะกำลังจะตายควบคุมไม่ได้เลยสักอย่างเวลาข้าพเจ้าคุยปัญหานี้กับใครๆข้าพเจ้าชอบพูดเปรียบเทียบว่าใจของคนเราเก็บเรื่องราวต่างๆที่ตนเองทำไว้ทั้งกาย วาจา ใจ เหมือนใจเป็นฟิล์มภาพยนตร์บันทึกชีวิตไว้ในยามร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาพปกติก็เหมือนเครื่องฉายภาพยนตร์ประจำตัวยังมีสภาพดีต้องการให้คิดเรื่องอะไรใจก็พอทำตามเหมือนฉายภาพยนตร์เรื่องที่ตนเองอยากดูแต่ครั้นยามใกล้ตายเหมือนเครื่องฉายเสียฟิล์มก็จะกรอกลับไปตามเรื่องตามราวบังคับไม่ได้ถ้าในชีวิตสร้างไว้แต่ภาพเหตุการณ์ที่ดีงามฟิล์มจะถูกกรอไปหยุดอยู่ตอนใดก็มีแต่เรื่องที่ดีเป็นกุศลเจ้าของฟิล์มเห็นแล้วก็ชื่นใจมีแต่ความยินดีใจคอผ่องใส ดับจิตแล้วย่อมไปสู่สุคติ ตรงข้ามถ้าฟิล์มนั้นบันทึกไว้แต่ความชั่วใจย่อมเศร้าหมองตายแล้วไปทุคติดังนั้นคนฉลาดย่อมจะต้องสร้างแต่เหตุการณ์ดีๆไว้ในฟิล์มชีวิต ปู่แป๊ะญาติห่างๆของข้าพเจ้าคนนั้นบันทึกฟิล์มชีวิตไว้แต่เรื่องบาปปาณาติบาตฆ่าสัตว์ใหญ่ เมื่อใกล้ตายกรรมบันดาลให้เห็นภาพสถานที่ที่ตนต้องไปเกิดนั่นก็คือนรกต้องมองเห็นเครื่องทรมานอย่างที่ตนเคยทำกับวัวควายสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับตนเองรู้สึกหวาดกลัวทุรนทุรายหนีตายตาเหลือกตาลานแต่ก็หนีไม่พ้นถูกทรมานจนได้จึงได้ส่งเสียงร้องเป็นที่น่าสังเวชใจดังกล่าวนั้นมีความทุกข์จากการตายโดยตรงอย่างนี้ บางรายก็มองเห็นเป็นเหตุการณ์ที่ตนเคยทำไว้เป็นเหตุการณ์ไม่ดีเห็นแล้วก็เร่าร้อนไม่สบายใจไขว่คว้าหาที่พึ่งแต่ก็ไม่มีใครให้พึ่งได้เป็นทุกข์มากมายยิ่งนักใจคอก็เศร้าหมองตายแล้วไปทุกขติบางรายมีการกระทำของตนเองในเวลาใกล้ตายขณะนั้นเป็นอารมณ์เช่นนึกโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้อยากจะทำร้ายหรือด่าว่าแต่เมื่อใกล้ตายไม่มีแรงทำได้อย่างใจอารมณ์นั้นก็กลายเป็นภาพให้ตนเห็นขึ้นมาได้เองว่าได้ทำกรรมไม่ดีตามที่ตนต้องการใจก็ไม่ผ่องใสตายแล้วไปทุกขติ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ได้จัดทำเรียบเรียงเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันและขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีอยู่ในศีลในธรรมคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ